อ่ะผมอยู่ไหนผม
เด็กๆมือจับผม
ผมค่ะนี่เนี่ยผมอยู่ไหนคะ
เอามือจับผมครับ
ผม
เอามือจับผมจับไหล
กาแฟกาแฟครับจับ
่
ลาย
จับเอว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็พบกับคุณครูพี่ไมค์และคุณครูพี่แววนะคะ วันนี้คุณครูทั้งสองคนมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ มาให้เด็กได้ทดลองนะคะ ไหนใครอยากรู้แล้วว่ากิจกรรมอะไรยกมือขึ้น
ไหนใครอยากทำกิจกรรมแล้วใครอยากรู้แล้วว่าทำกิจกรรมอะไรยกมือขึ้นค่ะอู้
สำหรับวันนี้ครูก็มีกิจกรรมภูเขาไฟลาวามาให้เด็กลองทำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมครูจะให้เด็กสังเกตก่อนว่า ข้างหน้าของเด็กๆมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ
เด็กๆ
มีขวดน้ำมีอะไรอีกคะ มีอะไรคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะนี่อะไรนี่ น้ำมัน ใช้ทอด
อันนี้คือภูเขาไฟจำลองที่เราจำลองขึ้นมานะคะ เด็กๆเคยเห็นภูเขาไฟไหมในทีวีในมือถือ
เคยเห็น
เคยเห็นน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวมาก
ถ้าภูเขาไฟน่ากลัวก็นั่งสวยๆนั่งสวยๆก่อน
ถ้าภูเขาไฟ น่ากลัวเราก็นั่งสวยๆภูเขาไฟจะระเบิด ใช
นั่งส่วยๆ
โอเคเดี๋ยวคุณครูจะ
ไหนเราจะมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆนี่คือเบกกิ้งโซดานะคะ
มันอะไรอ่ะ
เบกกิ้งโซดาค่ะต่อไปก็สีผสมอาหารผสมกับน้ำเปล่านะคะ น้ำส้มสายชู น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเหรอ
น้ำยาล้างจาน
มันทำว่าไฟเบิร์ด
ช้อน จานแล้วก็ภูเขาไฟที่เราจำลองขึ้นมานะคะ
ไม่ใช่ไฟขึ้นมา
อะไรเด็กๆอยากลองทำกิจกรรมนี้กันคะ คุณครูจะลองสาธิตให้เด็กๆทำดูก่อนนะคะหนึ่งครั้ง
เด็กๆดู
เด็กๆตั้งใจดูนะคุณครูมีอะไรจะ ถามด้วย
เด็กๆตั้งใจดูนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ขั้นตอนแรกเราจะเทสีผสมอาหารกับน้ำเปล่าลงไปก่อน
สีอะไรคะเด็กๆเห็นสีอะไรคะ
ไม่รู้สีดำ
สีแด
สีแดง
ง โอเค สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะสีแดงเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
มันเขามองไม่
Red
โอเคต่อไปเราจะเทน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ
ครับ
ต่อไปเป็นเทน้ำส้มสายชู
อ่ะนั่งสวยนั่งสวย
อ่ะให้เด็กนั่งสวยๆอยู่ตรงนี้นั่งสวย
นั่งสวย
ๆไม่เข้ามาใกล้นะคะเดี๋ยว
อ่ะ
จะโดน
ต่อไปจะเทน้ำมันพืชลงไปนะคะ
น้ำมนต์ถอยห่างๆค่ะน้ำมนต์
ต่อไป
เทน้ำยาล้างจานค่ะ
น้ำยาล้างจาน
น้ำมนต์มันจะระเบิดใส่นะน้ำมนต์ถอยค่ะถอยขยับมา
มันจะระเบิดนะคะเด็กรอดูนะเด็กรอดูนะ
ถอยถอยถอย
และสิ่งสุดท้ายนะคะให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไอรินคะไอรินไอรินมาแม่ มาดูนี่เร็วๆดูเร็วๆเร็วๆนั่งลงนั่งลงอุ้ย
เด็กสังเกตดูนะว่าจะเกิดอะไร
น้ำมนต์ถอยค่ะ
โอ
นั่น
้
เขาก็ไฟบด
ว้าว
มันจะโดนไหม มันจะโดนไหมอ่ะ หนูมองไม่เห็นเลยมันมองเห็นแล้ว แย่น้องเห็น
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันทำนะคะ
อะไรนั่งสวยๆอ่ะ
ไอเด็กนั่งสวยๆ
คุณครูจะให้เด็กๆลองทำกิจกรรมต่อไป คุณจะให้เด็กๆลองทำเองเลย
โอเค ให้เด็กขยับไปด้านหลังค่ะเด็กขยับไป โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
แล้วว่า
มาใครจะเทอะไร
อ๋อ
อ่ะใครจะเป็นคนแรกยกมือขึ้น
คุณครูจะให้เด็กๆ
ใครเอ่ย
ยกมือขึ้นอ่ะโอเคเชิญครับ
เชิญ น้อง
เนเน่ค่ะเนเน่
เชิญน้องเนเน่ครับโอเค
เนเน่ค่ะเนเน่เท
มาเลยค่ะลุกขึ้นมาเลยค่ะ
เนเน่ไปเทค่ะ
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเลยครับ
เนเน่เทครับ
เท
อ่ะลุกขึ้นเทเลยค่ะลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยยืนขึ้นค่ะอ่ะเทลงไปเลย
ยืนค่ะ
โอเค
อ้าวใครจะเทอีกใครจะเท
โอเคครับ ต่อไปใครจะเทยกมือขึ้นค่ะ
โอเค เชิญครับ
น้อง
เชิญครับอ่ะต่อไปเรา
เชิญครับ
จะเทน้ำส้มสายชูนะคะอ่ะลุกขึ้นมาเท
หนูขยับไปด้านหลัง
อ่ะลุกขึ้นมาเทเลย
โอเคมาครับ
อ่ะหนูมาเทเลยครับ
มาเท
มาเท มาเทเลยอ่ะมา
โอเคขยับมาอีกครับขยับมา
อ่ะอย่ามาใกล้ๆเลย
ใกล้ๆครับมันยังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไร เท
เดี๋ยวไฟเบิดตายเลย
ลงไปเลย
น้องไปไหม ไปน้องฟีฟ่าน้องฟีฟ่าเหรอฟีฟ่าจะเท
โอเ
โอเค
เหรอ
ค
ครับต่อไปใครน้อง
ฟีฟ่าจะเทอะไรคะไปเลย
ต่อไป
พิซซ่าโอเค
โอเคน้ำ
เลยค่ะเทน้ำมันนะคะ
เทลงไปเลยค่ะ
เท โอเคขอบคุณค่ะ
ต่อคนต่อไปค่ะ
ต่อไปใครต่อไปใครจะเทคะ
ไอรินมาไหมไอรินเทไหมคะไอรินเทไหม
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
น้อยลินน้องลินเท
มาเทตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ย
มาเท
หนูขยับมาตรงนี้ขยับมา
กาแฟค่ะกาแฟกาแฟ
เดี๋ยวไฟเบิดตาย
ตรงนี้มันระเบิดแล้ว
ค่ะเทเลยเทเลย
เทเลยค่ะยก
โอ้ย
ค่ะ
โอเค
พอแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครเหลือใครที่ยังไม่ได้ทำกับเพื่อนใคร
อินเตอร์เทไหมคะน้องอินเตอร์เทไหม
หนูขยับไปด้านหลังค่ะ
เทลุกขึ้นไปเทกับพี่
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะลุกค่ะ
กับใครอีกน้องไอรินเหรอไอรินมาไหม
มาเลยลุกขึ้นมาเลยค่ะ
มาค่ะ
ที่ไหนมันแตกต้อง
ลุกขึ้นเลย เทลงไปเลยค่ะ
เทลงไปเลย
หนึ่งสอง
เทอีกลง
ว้าย
เทลงไปอีก
อ๋อ
เทลงไปอีกเทลงไปอีก
เดี๋ยวครูเทให้นะคะ อ๋อให้เด็ก ให้เด็กขยับไปด้านหลังนะคะว้าว
โอ้ มันลงมาเลย
อุ้ยไม่เข้ามานะคะเดี๋ยวมันจะโดนนะ
เดี๋ยวมันลงมาอยู่ก่อนโอ้
ว้าว
สีม่วง
ใช่
มันฟ้าไป ไม่ได้เจ
สีชมพู
มันด้วยเจ๊สีนั้น
โอเค
โอเคครับให้
แดง
โอเคนั่งสวย
เด็กๆขยับมานั่งสวยๆนั่งตรงนี้นะคะนั่ง
ลอย
ตรงนั่งเรา
โอเค
เด็กๆขยับเด็กๆขยับมาตรงนี้ก่อนนะคะ
ฉันหิวค่ะ
เด็กๆเด็กๆขยับมานั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเคไปนั่งสวยๆอ่ะไปนั่งสวยๆที่เรียนรู้
นั่งสวยๆตรงนี้ก่อนนะครับ น้องไอรีนน้องไอรีนมานั่งตรงนี้ก่อนค่ะโอเค
หนูจะ
น้องน้ำมนต์มานั่งตรงนี้ค่ะ
อยากมานั่งไม่
น้องฟีฟ่านั่งค่ะฟีฟ่า
อ่ะเด็กๆคะเมื่อกี้อะไรเอ่ยที่ทำให้ภูเขาไฟระเบิดออกมาแบบนี้อะไรอันนี้คืออะไร
ระเบิด เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดานะคะเป็นตัวที่ทำให้ภูเขาไฟเราพุ่งออกมาแบบนี้
อยากพุ่งแบบมา
ใช
ใช่
่อ่ะ
อีตายมันลงไปเลย
และเด็กๆบอกได้ไหมเอ่ยว่า เรามีขั้นตอนการทำ กี่ขั้นตอนคะขั้นตอนที่หนึ่งเราใส่อะไรลงไป ขั้นตอนที่หนึ่งเราใส่น้ำ
ใส่น้ำ เก่งมากค่ะ
ขั้นตอนที่สอง
น้ำมัน
ขั้นตอนที่สองน้ำส้มสายชูขั้นตอนที่สาม
ใส่น้ำมัน
น้ำมันพืช
ใช่ น้ำมันพืช
ขั้นตอนที่สี่คืออะไร
ยา
น้ำยาล้างจานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราใส่อะไรลงไป
ใส่อะไรครับ
เบกกิ้งโซดา เก่งมากค่ะ โอเค
น้ำมันอะไรอ่ะ
ต่อไป อันนี้คือน้ำมันพืช สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่ตั้งใจร่วมกิจกรรมและไว้โอกาสหน้าเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นั่งลงค่ะน้ำมนต์คะ
สวัสดีค่ะ
นั่งสวยๆค่ะ นั่งลง น้องฟีฟ่า